รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ รายการตามหาผี Ep2 นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ทำพิธีกรรมในการ ตามหาผีนะครับหนึ่งก็คือ นอนลงไปณสถานที่แห่งนี้ แล้วก็เอาผ้า เอามาตราสังแล้วก็ผ้ามาคลุมหน้า แล้วก็ให้เอามือ ให้ ผู้เล่นนะครับผู้ที่เข้าไปทำพิธีกรรม ลองสัมผัสดูว่าจะรู้สึกอะไรบ้างเราจะมาดูอันนี้เป็นพิธีกรรมที่หนึ่งส่วนพิธีกรรมที่สองคือเราจะไปตรงห้องน้ำล้าง แล้วก็ไปปอกแอปเปิลหน้ากระจกนะครับ มีกระจกมาหนึ่งบาน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ขอเชิญน้องๆที่มาร่วมรายการครับ เชิญครับน้อง คนแรกนะครับน้องเทิดสวัสดีครับ อันน้องปูนะครับผม สาวๆแล้วก็น้องเป้งนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยว เราจะทำการเดินรอบๆสำรวจก่อน แล้วก็จะเริ่มพิธีการกรรมเลยนะครับผมไม่ให้เสียเวลาจะได้ไปกันไปครับผมดีครับไป เฮ้ย ไอ้นี่อ่ะ หายกูคิด หายเป็นรอย กูคิดว่าคนนั่งไอ้เหี้ยตกใจหมด
ขึ้นเลย
ระวังระวังนะที่ตรงเดินระวังกันนะ แล้วเนี่ย ก็เลย เนี่ย ถึงจะเป็นแบบโกดัง แต่แม่งก็โล่งๆหลอนๆนะเนี่ย ประวัติผมก็ไม่รู้นะแม่งขนแม่งลุกอะ ขนแม่งลุกจริงอะ เดี๋ยวเรามาที่ทำพิธีกรรมตรงนี้นะครับ ศาลาโล่งๆผมเชื่อว่าตรงนี้ผมสัมผัสได้ว่าน่าจะมีอะไรแน่ๆเพราะว่า ขนลุกตลอดเวลาณตรงเนี้ยเราจะทำพิธีกรรมนอนกลางโถง โกดังร้างอันนี้นะครับ เราทำพิธีกรรมนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก แล้วก็มัตตสังนะครับแล้วก็สวดมัตตสัง เราจะให้น้องๆอยู่กันสองคนทำพิธีกรรมกับกล้องเรียลไทม์เลยนะครับ ว่าจะสัมผัสอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปทำพิธีกรรมกันครับ โอเคครับผมแหม มาถึงก็ทักทายกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวทำพิธีกรรมครับผม
นอนตรงไหนพี่
ฝั่งไหนก็ได้ นั่งแล้วครับ
ครับครับ สัมภเวสี วิญญาณ ที่อยู่ณแห่งนี้ ข้าพเจ้า ได้การทำพิธีกรรม เพื่ออยากรู้และอยากสัมผัส ว่าท่านมีอยู่จริงหรือเปล่า ถ้าท่านมีอยู่จริง
ครับผมครับผมได้ยินครับ
ถ้าท่านมีอยู่จริง ขอให้ออกมาสัมผัสให้ข้าพเจ้าได้รับรู้ ด้วยเถิด
วางไว้แล้วครับวางไว้แล้วครับ
นอนหัวไป
ครับ
เอาธูปเทียนใส่มือต้องมัด
ครับผม
มัดก็ไม่ต้องให้มาก
ครับ สักครู่ครับ ครับผม
ระหว่างมัดที่มัด
ยังครับยังครับกำลัง พนมมือ ครับผมกำลังมัดครับเริ่มแล้วครับ
ท่องคาถานะ
ครับ
ธูป
ปุทังโต ชีเว พระนางปาเท พระนิยา พระสเถ กำลังมัดครับ มัดเสร็จแล้วครับ
มัดเสร็จแล้วทีนี้ ให้เอาผ้าขาวม้า ผู้ตาย
แล้วครับพี่
ผ้าผู้ตายที่เตรียมไปเอาคลุมเลย
โอ้โหเป็นคลุมเชียว
คลุมหน้า
คุมหน้าเลยเหรอครับ
คลุมหน้าเลยคลุมหน้าคลุมตัวแล้วก็ไอ้คลุมอยู่ให้เอามือชี้ คือทำเองได้ที่ข้างคลุมข้างหน้าได้คุณไม่ต้องปิดขาได้
โอเคครับ
เองก็ได้คลุมได้ยัง
คุมไปแล้วครับ
เดี๋ยวทีนี้ เป้
ครับผม
เป้งพูดเลย
ครับ
พูดดังๆด้วย
ว่าครับ
วิญญาณ
วิญญาณ
สัมภเวสี
เวสี ถ้าแน่จริง ออกมาให้เพื่อนผมได้สัมผัสได้รับรู้ด้วยครับ พี่ เดินออกไปเลยครับ ครับผม
เฮ้ย มีเสียงดิ มีเสียง
ยังไง
ซึ่งอะไรหล่นนะพี่
ตรงไหน
ข้างหลังข้างหลัง เอาความจริง ไม่เปิดไม่เปิด พี่ มีคนสะกิด มีคนสะกิดผม
สะกิดขา สะกิดขาพี่ ไม่ไหวไม่ไหว
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอเคไหมโอเคไหมครับ
ไม่มีคนสะกิดขา
ยังไง
มีนิ้วอ่ะ เหมือนสะกิด ตรงเนี้ย เนี่ยดูดิ ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย เอาตรงๆนะ เหมือนได้ยินเสียงนะ เหมือนไม่รู้ว่ามีคนได้ยินไหมนะผมได้ยินนะไม่รู้ว่ามีคนได้ยินไหมนะผมได้ยินนะ
ว่า
เสียงคนเดินมา เดินเงียบมาก เนี่ย เดินมาเหมือน แล้วตอนผมไม่ได้เปิดตาใช่ไหม แสงมันเทียนอ่ะเหมือนมานั่งเนี่ย แล้วก็สะกิด
นั่งแบบนี้สะกิด
ผมไม่ได้ปิดตานะผมมองจากทะลุผ้ามามันมองเห็นนะแต่มันลางๆเห็นคนนั่ง
เห็นคนนั่งเลย เห็นคนนั่งเลย
ได้มาสะกิดไหมเอาดีๆนะ
ให้มันสกีออกไปข้างนอกแล้ว
เอาดีๆนะ จริงๆนะ
เดินออกมาข้างนอกแล้วนะ
เนี่ยเสียงเดินมาเนี่ย ในหูผมนะหรือว่าคนอื่นไม่ได้ยินหรือเปล่านะ เสียงมานั่ง นั่งแล้วนิ่งสักพัก
เป็นไงบ้าง
คนเดินมาพี่เสียงคนเดินคนสะกิดขาพี่
ตั้งสติดีๆเอาจริงๆนะ
เอาจริงๆเอาจริง เดี๋ยว
เราเหตุการณ์มาเป็นยังไง
ก็คือนอนไปเรียกก็ไม่มีไปเรียกมันก็ ลมเย็นๆมันร้อนมากเลยแต่มันรู้สึกเหมือนมีลมเย็นอ่ะ ผ่านเต็ม มันทะลุมาจากนั้นลมเย็นผมก็ไม่รู้นะ พอสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียง อะไรตก
ที่ตกอะไรตกคือตกอะไรคือตก
ตรงนั้นนะพี่ผมก็ไม่รู้กับผมปิดตาอยู่
อะไรคือตก
เสียงเหมือนก้อนหินอะไรสักอย่างตก
แต่แม่งดังมากอ่ะบอกในกล้องแม่งดังมาก ในกล้องดังมากอ่ะลองเดินดูมีอะไรตกไหมสำรวจดู ในกล้องแม่งดังมาก
น้ำเอา
ขัง ไม่เจอ ไหวไหม
โอ้ใจเต้นมาก
ถ้าอีกรอบ ไม่ต้องมัดตาสังนอนเฉยปิดผ้าไหวไหม
ไม่มัดตาสังเลย
ไม่มัด ไม่มัดไหวไหม
คลุมได้คลุมหน้าไหม ต้องคลุมหน้า
ไม่กล้าคลุมใช่ไหม
ไม่กล้า
งั้น
เมื่อกี้เอาจริงๆนะ คลุมหน้าไปมันก็มองเห็นแสงมันเยอะ
ใช่มันมองเห็นมันทะลุ
ผมมอง
เข้าใจมันเป็นผ้าแบบ นี่ครับท่านผู้ชม มันเป็นผ้าแบบนี่ครับ มันจะมองเนี่ย ดูกันชัดๆเลยมันจะโปร่งแสงใช่ไหมครับเนี่ย มันโปร่งแสงเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยมันมองเห็นเงาลางๆได้นะครับแต่ถ้าน้องเห็นจริงไม่จริงอันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่น้องว่าน้องสัมผัสแล้วเห็นว่าเนี่ยระหว่างที่นอนอยู่นะครับ เหมือนประมาณ
ผมอยู่อีกเยอะพี่ เยอะ
มันมืด มันเฮ้ยลืมบอกท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ผมวิ่งมาช่วยน้องอ่ะแม่ง มีคนสะกิดเสื้อผมอ่ะ อันนี้ที่เมื่อกี้ที่ตกใจอ่ะแต่ สิ่งที่ผมพูดอ่ะทุกคนไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันจริงไม่จริง เข้ามาร่วมรายการกับผมได้ครับผมจะพามาและได้สัมผัสว่าพวกผม ทำกันจริงหรือแกล้งกันทำขึ้นมา ถ้าอยากรู้มาลองดูได้นะครับผมเดี๋ยวกลับเรื่องน้องก่อนทีนี้ เมื่อกี้น้องสัมผัสได้ว่า นอนอยู่ แล้วมีคนเดินมาเนี่ยเดินมาระหว่างเหมือนมานั่งเนี่ย สะกิดขาน้อง สะกิดขาน้อง แล้วน้องในคลิปนะครับน้องก็บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขอเปิดหน้าแล้วพวกเราก็เลยวิ่งมาแต่ระหว่างทำคลิปอยู่อะเสียงอะไรตกอะ มันดังมากในกล้องเห็นแน่นอนมันไม่มีการเมคนะครับ ทีนี้ เดี๋ยว น้อง เราคุยกับน้องน้องบอกว่าเดี๋ยวลองอีกรอบนึง แต่ลองรอบนี้ไม่ให้น้องคลุมผ้าแต่ลองนอนเฉยๆสัมผัสเฉยๆว่าระหว่างนอนแบบไม่ปิดอะไรจะรู้สึกอะไรไหม นะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งถ้าน้องไม่ไหว มาน้อง เดี๋ยว น้องเทิดนะครับ บอกว่าไม่ไหวไม่ขอนอนรอบสองน้องวันเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนเป็นเป้งมานอนแทนนะครับสลับกัน เราเทิดมาครับเทิดมา เทิดน้องเทิดไม่ไหวนะครับขอเป้งบอกว่าแทนโอเคแล้วลองเป้งลองดูแต่ครั้งที่สองจะไม่มาตราสังแค่คุมหน้าเฉยๆนะครับ
ครับ คุมหน้าเฉยๆครับ
แล้วน้องจะรู้สึกไงถ้าไม่ไหวก็ บอกนะ
ได้
เดี๋ยวเราเริ่มภารกิจครับมันจะดึกแล้วมันเริ่มเหมือนเนี่ยแล้วไป
จะทุบแล้วครับพี่ ครับ จะทุบแล้วครับ ครับ ครับ วิญญาณ สัมภเวสี ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ออกมาให้ข้าพเจ้าได้สัมผัส ได้พบเจอ กับวิญญาณ ของท่านด้วย ถ้าท่านมีจริง ครับเสร็จแล้วครับ ครับเป้งอยู่คนเดียวครับ เดี๋ยวผมคุมเองก็ได้ครับ ครับผม คุมแล้วพี่ ครับผม ครับ ครับ วิญญาณ สัมภเวสี ออกมาให้ข้าได้สัมผัสเดี๋ยวนี้ ถ้ามีอยู่จริง มาเลยมาเลย ครับ ก็ ยังไงล่ะครับมันก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะแต่ว่ามันก็แน่นหน้าอกอะครับ ครับผม นิดหน่อยครับก็ไม่มากครับ ครับ พูดเลยเหรอครับ ถ้าแน่จริง ออกมาเลย มีจริงไหมน่ะ แน่นหน้าอกพี่ ไม่ครับไม่ครับ แค่แน่นหน้าอกครับ ไม่รู้สิครับผม ไม่เคยรู้สึกแบบเนี้ย ครับ อยู่ดีครับพี่ ไม่รู้สึกอะไรแล้วพี่ ครับผมหายไปแล้วครับ เฮ้ย มึงกระจอกใช่ปะ ไม่กล้ามาให้กูเจอเหรอ ทำไมทีกับคนเมื่อกี้ให้เจอวะ กับกูไม่มาวะกูรออยู่ เร็วๆ เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ ครับ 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 ทำแล้วครับ ยื่นแล้วยื่นแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรตกไม่รู้พี่ พี่ผมว่าพอแล้วพี่ พี่เข้ามาก่อนพี่
เอาอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับ อยู่เฉยอยู่เฉยครับ เที่ยมากเลย น่าเปิดมากพี่ ได้ยินนานแล้วก่อนมันจะดังพี่ดังพี่ครับ
เฮ้ยอย่า หัวเราะพี่ไม่อยาก
เนี่ยคุยกัน
เชื่อไหม
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนานแล้ว
เชื่อไหม ไม่กล้าเข้าถามพี่ดู
อะไร
เราจะเรียกอะไรแบบที่มองเพราะว่าเนี่ย มันเหมือนเลยแบบโอ้โหหน้าเข้ามาหาพี่
ใครเห็น
สองคน
เห็นอะไรเห็นอะไร
มันเป็นเหมือนควันธูปเป็นหน้า
เป็นหน้า
คนแบบนี้แห่
ไม่กล้าเข้า
แล้วก็เดินตรงเนี้ยเดินตรงเนี้ยก่อนที่มันจะดังก่อนที่จะดังตรงเนี้ย
ถ้าอัดรู้เรื่อง
เกือบกรี๊ดอะถ้าผมอยู่คนเดียวผมกรี๊ดแต่นี่อยู่สองคนผมปล่อยผมก่อนครับ
ตามหาผียังไม่จบ รับชมต่อสัปดาห์หน้า พบกับบทสรุปของโกดังร้าง จะจบลงอย่างไร รับชมต่อสัปดาห์หน้า